ถ้าผมทิ้งไอเทมเนี่ยพวกดาบเนี่ย นี่นะครับผม โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผม วันนี้อยู่กับผมอีกครั้งนะผม Skyz Channel นะผม วันนี้ผมมาทำอะไรวันนี้ผมก็จะมา แจก5 แอดออนสำหรับ ที่ทำให้เกม Minecraft ดูสมจริงยิ่งขึ้นนะผม ก็ก่อนที่จะไปรับชมเนี่ย ก็ช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับผม พอพร้อมแล้วก็ไปดู โอเคอันดับที่ 5 ก็คือแอดออนที่ทำให้ตัวไอเทมหรือบล็อกต่างๆในเกมเนี่ยเวลาเราโยนทิ้งเนี่ยอะไรเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวไอเทมนั้นๆหรือบล็อกนั้นๆเนี่ยสมจริงยิ่งขึ้นนะผมจะยกตัวอย่างก็คือตัว พวกดาบนะครับผมพวกชุดเกราะ โอเคพวก กล้องส่องทางไกลพวกหลอด EXP พวกอาหาร แล้วก็พวกบล็อกต่างๆนานานะผม นี่นะผมจะยกตัวอย่างนะถ้าผมทิ้งไอเทมเนี่ยพวกดาบเนี่ย นี่ครับผม มันก็จะเป็นประมาณนี้นะผมนี่ครับมันจะโชว์แบบเป็นไอเทมแบบ real สมจริงมากนะผมนี่ครับ เราดูกันกับพวกชุดเกราะนะผมนี่ครับ ชุดเกราะก็จะประมาณนี้นะผมนี่ครับ นี่ครับ ต่อมาก็จะเป็นบล็อกนะผมบล็อกต่างๆนานานะผม บล็อกทองมาดูบล็อกทองกันนะผม โอเคครับ กล้องส่องทางไกลครับผม นี่ครับผมเป็นอย่างนี้เลยนะผมซึ่ง วิธีการเก็บเนี่ย มันมี2วิธีนะผม1วิธี ที่1นะผมก็คือการที่แบบเราไปคลิกที่ตัวไอเทมนะผมนี่ครับ มันก็จะเก็บมาให้เรานะผม ส่วนวิธีที่2เนี่ยคือการกด shift นะผมแล้วก็เดินไปใกล้ไอเทมนะผม นี่ครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะผมสำหรับตัว Realistic Item นะผม โอเคฮะอันดับที่4ก็ตกเป็นของตัว Add-on ที่มีชื่อว่า Splash นะผม Splash คืออะไร Splash ก็คือ เอฟเฟกต์กระเด็นของน้ำนะผมเวลาเราอยู่ที่สูงอะไรอย่างงี้นะผมอยู่ที่สูงประมาณสัก 7 8 9 บล็อกนะผมแล้วเราก็โดดจากที่สูงตามในคลิปแบบนี้นะผม นี่นะผม มันก็จะมีเอฟเฟกต์กระเด็นนะผมเวลาเราตกจากที่สูง ลงน้ำนะผมก็จะประมาณนี้นะผมนี่ครับเดี๋ยวผมจะลองใหม่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวลองมาลองดูกับพวก ตัวไอเทมกันก่อนนะผมนี่ครับ นี่ก็จะประมาณนี้เลย มีเอฟเฟกต์ร่วงหล่นของตัวแอนิเมชัน ไอเทมนะผมนี่ครับ
Okay.
นี่ครับก็จะประมาณนี้เลยนะผม มาดูกับตัวพวก monster ใหญ่ๆกันบ้างนะผม เริ่มอย่างแรกก็คือตัว Villager นะ Villager นี่ครับผมก็จะเป็นอย่างนี้เลยเป็นฟองอากาศอย่างนี้เลยต่อไป Iron Golem นะผม นี่ครับ Iron Golem ก็จะใหญ่หน่อยครับผมเพราะตัวมันหนักนะผม โอเคครับต่อไปก็ตัวใหญ่ที่สุดของตัวม็อบต่างๆนานานะผม Ravager นะผม นี่ครับผม โอเคนะ โอเคก็ไปดูอันดับที่ 3 กันต่อไปกันเลยนะผมว่าจะเป็น add-on อะไรนะผม โอเคฮะอันดับที่ 3 ก็ตกเป็นของตัว add-on ที่มีชื่อว่า Dynamic Tree นะผม Dynamic Tree เนี่ยมันก็จะเพิ่มต้นไม้ต่างๆ นานานะผม ต้นไม้แบบเดิมนะครับ แต่แบบมันจะเพิ่มแบบ texture มานิดๆหน่อยๆนะผม แล้วประโยชน์ของมันเนี่ยมันดีกว่าต้นไม้ปกติเยอะเลยนะผม อย่างเช่นเราถือขวานนะผมจะตัดต้นไม้ต้นที่แบบ เราลง add-on นี่ครับต้นสูงๆใหญ่ๆประมาณนี้ครับตัดที่โคนมันนะผม มันก็จะเอนล้มประมาณนี้เลยนะผม แล้วมันก็จะ drop ไม้ทั้งหมดที่เราตัดให้มาทั้งหมดนะผมนี่ครับ โอเคก็จะประมาณนี้เลยนะผมนี่ครับ ตัดไปเลยนะผมครั้งเดียวนะครับต้นไม้ล้มเลยนะผมนี่ครับ ก็เหมาะสำหรับสายขี้เกียจอะไรประมาณนี้ผมสายขี้เกียจตัดต้นไม้ผมก็มีประโยชน์มากเลยนะผมนี่ครับ โอเคครับผม ก็ไปดู add-on อันต่อไปกันเลยนะผมว่าอันดับที่ 2 จะเป็น add-on เกี่ยวกับอะไรนะผม โอเคครับ อันดับที่ 2 ก็ตกเป็นของตัวแอนิเมชันนะผมแอนิเมชันท่าทางของตัวละครเรานะผมนี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะผมนี่ครับเวลาเราเดินเนี่ยมันก็จะเดินแบบนี้นะผมนี่ครับมีชีวิตชีวาขึ้นเยอะเลยนะผม เวลากดนั่งนี่ก็จะย่อๆนะผมย่อๆเดินไป นะผมก็จะประมาณนี้เลยนะผม โอเค เรามาดูท่าบินกันเลยนะผมท่าบินก็นี่ครับผมถ้าเราพุ่งตรงนี่ครับมันมีแอนิเมชันที่แบบเหมือนเราพุ่งตรงจริง ๆ เลยนะผมนี่ครับแอนิเมชันการบินในโหมดครีเอทีฟนะผมนี่ครับ โอเคครับผม โอเค เรามาดูส่วนของอาวุธกันเลยนะผมเนี่ย นี่ครับ นี่ก็คือท่าแอนิเมชันของเราเวลาเราใส่โล่นะผมนี่ครับเวลาเรากด shift เนี่ย เราจะใช้โล่ใช่ไหมครับเนี่ยมันจะมีแอนิเมชันของมันนะผมเนี่ยครับกางขาขวามาข้างหลังนะผมนี่ครับ โอเคครับ ส่วนดาบก็ไม่มีอะไรครับก็ปกติครับผมพวกอาวุธเนี่ย ต่อมาก็จะเป็นพวก trident นะผมนี่ครับ จะถือแบบยกมือสองมือนะผมแล้วก็พุ่งตรงมาข้างหน้านะผมเนี่ยครับ นี่ครับพุ่งตรงมาข้างหน้าครับ โอเคมาดูส่วนสุดท้ายของตัว add-on นี้กันเลยนะผม ก็คือพวกธนูเนี่ยนะครับเนี่ยครับ หน้าไม้ก็จะง้าง อย่างนี้เลยนะผมแล้วก็ยิงนะผม ส่วนธนูเนี่ย ก็จะมีแอนิเมชันของมันเป็นหลักเลยนะผมเนี่ยครับ แอนิเมชันที่ผมชอบที่สุดก็น่าจะเป็นธนูนะผมเนี่ยครับ จะง้างออกมาจากตรงขาก่อนนะผมแล้วก็ค่อย เล็งข้างหน้านะผมข้างหน้าศัตรูนะผมเนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ add-on Animation นะผมเนี่ยครับโอเคครับ อันดับที่ 1 ก็ตกเป็นของตัว add-on ที่มีชื่อว่า Better Sound นะผม Better Sound เนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆกับเสียงธรรมชาตินะผม เอาง่ายมันเป็นเสียงธรรมชาติแต่ละ biome นะผม เมื่อเราอยู่ biome แถวแถวแถวไหนนะผมมันก็จะมีเสียงแบบธรรมชาติแถวๆนั้นนะผม อย่างเช่นผมอยู่ biome ที่แบบติดอยู่กับทะเลก็จะได้ยินเสียงทะเลนะผมเดี๋ยวฟังกันเลยนะผม โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะผมสำหรับ เสียงทะเลนะผม เดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมก็จะไม่พูดนะผมก็ให้ท่านผู้ชมได้ยินเสียงอันไพเราะของตัวแอดออนนี้กันเลยนะผมก็ไปดูกันเลยครับ โอเคครับ ท้ายคลิปก็สนุกกันไหมครับผมสำหรับตัว แอดออนที่ช่วยทำให้เกม Minecraft สมจริงยิ่งขึ้นนะผม ถ้าใครชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะผมค่า กดแล้วก็ขอบคุณมากๆนะผมก็ไว้เจอกันคลิปต่อๆไปนะผมแล้วคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บาย